ชาวเจเร็ดทวีจำนวนขึ้นและร่ำรวย พวกเขาเลือกกษัตริย์เป็นผู้นำของพวกเขา หลายปีผ่านไปชาวเจเร็ดเริ่มชั่วร้าย พระเจ้าทรงส่งศาสดามาเตือนให้พวกเขากลับใจ มิฉะนั้นเขาจะพินาศ ชาวเจเร็ดไม่ยอมฟังศาสดา พวกเขาพยายามจะฆ่าท่าน เกิดสงครามและความอดอยากขึ้นในแผ่นดิน ชาวเจเร็ดล้มตายลงมากมาย พระเจ้าทรงส่งศาสดาอีกท่านหนึ่งมาที่นี่ท่านชื่ออีเทอร์ ท่านสอนตั้งแต่เช้าจรดค่ำ โดยบอกให้ชาวเจเร็ดเชื่อพระผู้เป็นเจ้าและกลับใจ อีเทอร์บอกชาวเจเร็ดว่าถ้าพวกเขาเชื่อในพระผู้เป็นเจ้าวันหนึ่ง พวกเขาจะได้อยู่กับพระบิดาบนสวรรค์ในโลกที่ดีกว่านี้ อีเทอร์บอกชาวเจเร็ดถึงสิ่งสำคัญหลายอย่าง แต่พวกเขาไม่เชื่อท่าน พวกเขาไล่ท่านออกจากเมือง อีเทอร์ซ่อนตัวอยู่ในถ้ำตอนกลางวัน เพื่อที่ท่านจะไม่ถูกฆ่า ตอนกลางคืนท่านออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวเจเร็ดบ้าง ขณะที่ท่านซ่อนตัวอยู่ ท่านเขียนประวัติของชาวเจเร็ดจนเสร็จ พระเจ้าทรงส่งอีเทอร์ไปหาโคริแอนทเมอร์ ซึ่งเป็นกษัตริย์ชาวเจเร็ดที่ชั่วร้าย อีเทอร์บอกให้กษัตริย์กลับใจมิฉะนั้นเขาจะมีชีวิตอยู่จนได้เห็นผู้คนของเขาทั้งหมดถูกฆ่า โคริแอนทเมอร์กับผู้คนของเขาไม่ยอมกลับใจ พวกเขาพยายามฆ่าอีเทอร์ แต่อีเทอร์หนีไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำ คนเหล่านั้นชั่วร้ายจนพระเจ้าทรงสาปแช่งแผ่นดิน พวกเขาไม่สามารถวางอาวุธหรือดาบเลยเพราะวันรุ่งขึ้นอาวุธหรือดาบนั้นจะหายไป ชาวเจเร็ดทุกคนต่อสู้ในสงคราม รวมทั้งสตรีและเด็ก โคริแอนทเมอร์นำกองทัพหนึ่งส่วนหนึ่งของกองทัพนำโดยชายที่ชื่อซีส โคริแอนทเมอร์และซีสชั่วร้ายทั้งคู่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงละไปจากชาวเจเร็ดเพราะความชั่วร้ายของพวกเขา ซาตานเปี่ยมไปด้วยอำนาจเหนือพวกเขา ชาวเจเร็ดสู้จนกระทั่งเหลือแค่โคริแอนทเมอร์กับซีสเท่านั้น เมื่อซีสล้มลงไปหมดสติเพราะเสียเลือดมาก โคริแอนทเมอร์ก็ตัดศีรษะของเขา คำพยากรณ์ของอีเทอร์เป็นจริง โคริแอนทเมอร์เป็นชาวเจเร็ดคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิต ผู้คนชาวเซราเฮมลาพบเขา อีเธอร์ยุติการเขียนประวัติชาวเจเร็ด พวกเขาจะถูกทำลายเพราะความชั่วร้ายต่อมานีไฟค้นพบบันทึกของชาวเจเร็ด